สวัสดีครับ วันนี้ก็มาคุยเรื่อง วิทยาศาสตร์ถามพุทธธรรมตอบนะครับ ก็วันนี้จะคุยถึงเรื่อง การระลึกชาติได้ เออ อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ที่ พยายามพิสูจน์นะครับ ก็มีท่านหนึ่งที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ พยายามพิสูจน์เรื่องนี้ก็คือดอกเตอร์เอียน สตีเฟนสันนะครับ ก็ท่าน ท่านเสียชีวิตไปแล้ว นะครับ แต่ว่าท่านได้ ทำการวิจัยเรื่องนี้มา สามสิบ สามสิบ กว่าปีนะครับ ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตนะครับ เรื่องของการระลึกชาติได้ ก็ เป็นเคสที่ ทำวิจัยทางวิทยาศาสตร์โดยละเอียด นะครับ ก็เคสหนึ่งที่เป็นคนไทยนะครับ ที่ทางดอกเตอร์เอียน สตีเฟนสันได้ทำทำวิจัยเนี่ยว่าเป็นบุคคลที่เป็นสามารถระลึกชาติได้ก็คือ ครูบัวไข อันนี้เป็นเคสของคนไทยนะครับ ก็มีประมาณ พันกว่าเคสนะครับ ทั่วโลกเลย บางเคสก็เป็น ทางเด็ก ของทางตะวันออกกลางก็เป็น เป็นหลายร้อยเคสนะครับ ก็เป็นการระลึกชาติได้ที่มีหลักฐานชัดเจนนะครับ บางคนก็จะมีแผลเป็น ที่ เป็นมาจาก เป็นมาจากอุบัติเหตุตั้งแต่ตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ ก่อนชาติที่ที่ปัจจุบันนะครับ อย่างเช่นเคสของครูบัวไขตะกี้นี้นะครับ ก็จะเป็น คนไทยที่เป็นคุณครูที่ถูกยิงนะครับ แล้วก็ กลับ กลับมาเกิดนะครับ แล้วก็แผลเป็นเนี่ย เป็นแผลที่ เป็นแผลที่ ที่ อยู่ตรงบริเวณที่ถูกยิงจริงๆนะครับ สาเหตุที่ มีคนเชื่อเพราะว่า อายุสามขวบเนี่ยครูบัวไข ในสภาพที่เป็นเด็กที่เกิดมาใหม่นะครับ ได้ต้องการจะไปหาทางครอบครัวเดิม ซึ่งภรรยาก็แก่มากแล้ว ภรรยาก็เป็นรุ่น เป็นรุ่น เป็นคุณยายไปแล้ว <laughs> นะครับ แล้วก็มีลูกสาว ลูกสาว ก็ ก็เริ่ม เริ่มแก่แล้วนะครับ เริ่มเป็น เป็นวัยผู้ใหญ่แล้ว สามสี่สิบ สี่ห้าสิบ แล้ว แต่ตัวท่านยังเป็นเด็กอายุ อายุแค่สามขวบนะครับ ก็จำสถาน สถานที่ต่างๆ จำ สิ่งที่มันเกิดขึ้นใน ใน อดีตชาติ แล้วก็บอกได้ถูกนะครับ เคสที่มัน มันค่อนข้างจะชัดเจนก็คือ ครูบัวไขท่านจำ เอ่อ เรื่องของ เรื่องของที่เก็บปืนของท่านได้ ซึ่ง ซึ่งไม่มีใครจะจำได้นะ ลูกสาวยังจำไม่ได้เลย นะครับ แล้วก็จำ เอ่อ เลขที่ปืนได้ แล้วก็จำ จำทุกอย่างที่ ต้องเป็นในคนในครอบครัวเท่านั้นถึงจะรู้นะครับ เออ มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ อันเนี้ย เอ่อ เป็นเรื่องที่ เขาเคยไป ออกรายการตีสิบนะครับ ของคุณวิทยวัฒน์นะ คุณครูบัวไข่เนี่ยยัง ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ตอนไปออกรายการนี้ก็ประมาณสัก สามสิบ กว่า สี่สิบ ประมาณนี้นะครับ คือทางดรเอียน สตีเฟนสันเนี่ย ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์นะ เอ่อ ทำการวิจัยเรื่องของคนระลึกชาติได้มาเป็น เป็นหลักหนึ่ง เป็นพันเคสนะครับ เป็นพัน เป็นพันกรณีเลย มีบางกรณีที่ ที่ เอ่อ มัน มันเหลือเชื่อ นะครับ บางกรณีก็สามารถที่จะบอกทุกอย่าง เอ่อ ในอดีตได้ชัดเจน นะครับ แล้วก็บางกรณีก็มี มีแผลเป็น ที่ชัดเจนนะครับ ซึ่ง ซึ่งมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ <laughs> แต่ก็ต้องเชื่อนะ โดยเฉพาะเคสของคนไทยเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างจะชัดเจนมาก เอ่อ ทางรายการตีสิบเขาก็เอาทั้งลูกสาวสองคน ที่ตอนนี้ก็ช่วง ช่วงที่ออกรายการนะครับ ก็อายุ สี่ห้าสิบ แล้ว แล้วก็คุณครูบัวไข่ก็มาออกรายการร่วมกัน เออ มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์นะ เออ แต่มันก็ คนส่วนใหญ่ก็บอกว่า เออ การกลับชาติมาเกิดมันจะเป็นไปได้ยังไง อืม อันนี้มันเป็น มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อนะครับ แต่ก็ทางดรเอียน สตีเฟนสัน ท่านก็ ท่านก็พยายาม พยายามศึกษาค้นคว้านะครับ จริงๆท่านเองท่าน ใน เอ่อ การค้นคว้าของท่านเนี่ยมันก็ไป ไปขัดกับหลัก หลักคำสอนของศาสนาของตัวเองนะ มันก็ มันก็ต้องเลือกนะครับ มันก็บางครั้งก็การทำ การทำวิจัยพวกนี้มันก็อาจจะ ทำให้ ต้องเลือก ได้อย่างเสียอย่างนะครับ ก็ สมัยก่อนก็มีกาลิเลโอใช่ไหมครับ ก็พิสูจน์บางทฤษฎีที่ต้องเอาชีวิตเข้าแลกนะ กาลิเลโอนี่ เป็นนัก นักวิทยาศาสตร์ที่เสียชีวิตเพราะว่าพิสูจน์ว่าโลกมันกลม ในสมัยที่เขาเชื่อว่าโลกแบน ก็ถูกจับขัง ถูกจับขังในหอคอย ท่านก็ ท่านก็ยอม แล้วก็เสียชีวิตในหอคอย มันก็เป็นเรื่อง เป็นเรื่องพิสูจน์ความจริงบนบนความเชื่อของคนหมู่มาก มันก็ต้องแลกครับ พวกนี้ก็ต้องแลกเนาะ ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต <laughs> แต่ในส่วนของดร เอียนคงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ท่านตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับ เขาท่านก็ทำการวิจัยในเรื่องนี้ประมาณ สามสิบ กว่าปี ถ้าไม่ผิดก็ประมาณ สามสิบห้า ปีมั้งประมาณนะครับ ก็ บางเคสคือท่านสรุป ในในในเคสที่พอจะสรุปได้คือ เด็กเนี่ยจะมีความ ความจำ ในการระลึกชาติได้เนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ ก่อนเจ็ดขวบโดยโดยปกติที่ทำการศึกษานะครับ พอเจ็ดขวบขึ้นไปก็จะก็จะจำจำในส่วนของระลึกในส่วนของชาติที่แล้วไม่ค่อยได้ละ แล้วก็จะกลับมา กลับมาสู่ ความทรงจำที่มัน มันถูกปลูกฝัง ขึ้นมาในชาตินี้ ก็ ทำไมต้องพูดเรื่องนี้ใช่ไหมครับ ก็จริงๆแล้วมันก็เป็นเคสที่นักวิทยาศาสตร์เป็นคนพิสูจน์เองว่า ไอ้การเวียนว่ายตายเกิดมันมี ไอ้ อันเนี้ย แต่ก็ยัง ยังพิสูจน์ไม่ได้ชัดเจน แต่ก็พยายามพิสูจน์ได้ค่อนข้างจะมากพอสมควรนะครับ แต่ก็ถ้าในทางพุทธศาสตร์นะครับตะกี้พูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์ล้วนๆนะเออมันกลายเป็นเหมือนกับเรื่องไซไฟเรื่องเรื่องลึกลับเนาะ แต่มันเป็นมันเป็นเรื่องจริงนะครับ เออเรื่องของการกลับชาติมาเกิดเนี่ยพิสูจน์ทางดรเอียนพิสูจน์มาเป็นพันเคสนะ นับพันเคสเลย ว่า มันมีมันมันมีจริงๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของ พุทธศาสตร์เองก็ ของเราก็สอนเรื่องนี้มานานแล้วเนาะ แต่ก็ จริงๆแล้วไอ้เรื่องของเรื่องของ พิสูจน์ทางเรื่องของพวกนี้เนี่ยมันเป็น มันเป็นเรื่องที่อยู่ในศาสนาซะมากกว่านะครับ แต่ก็ ในปัจจุบันก็ ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เนาะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเชื่อเรื่องของ กฎกฎแห่งกรรมเท่าไหร่ แต่พอมีเรื่องนี้มันก็ทำให้คนส่วนใหญ่ก็เริ่มเข้าใจว่าเออกฎแห่งกรรมก็มีจริงนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วในพุทธศาสตร์เนี่ยสอน สอนลึกกว่านั้นเยอะนะครับ สอนเรื่องของ จริงๆแล้วคนเราเนี่ยมัน มันเกิดในรูปของร่างกายเนี่ย ที่มีอายุไม่เกินร้อยปีโดยโดยประมาณนะประมาณร้อยปีไม่เกิน ก็เป็นการเกิดที่มัน จะเรียกว่า ค่อนข้างจะหยาบ ในการทำความเข้าใจนะ พุทธเจ้าท่านสอนเรื่องของปฏิจจสมุปบาทนะครับ การเกิดทางด้านความรู้สึกนึกคิด อันเนี้ยเกิดได้วันหนึ่งเป็นหลายหมื่นครั้ง มันก็เป็นการเกิดเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นการดับไป จะเรียกว่าการการตายของความรู้สึกนึกคิดก็ได้นะ การตายของอารมณ์ ความคิด ความทรงจำ แต่ละวันมันก็มีการเกิดตายตลอดเวลา นะครับ จริงๆต้อง ถ้าเราเป็นชาวพุทธ ที่วงเล็บที่เป็นเป็นวิทยาศาสตร์นะ เราต้องมาดูเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดของไอตัว อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดมากกว่า อืม เพราะถ้าเราศึกษาตรงนี้เนี่ย เราจะเห็นการเกิดดับของจิต จิตหรือวิญญาณนะครับ มันตัวเดียวกันนะครับ จิตมโนวิญญาณเป็นตัวเดียวกัน ถ้าเราศึกษาจริงๆเนี่ย ในการที่เราศึกษาจิตวิญญาณนะครับ เราจะเข้าใจว่า ตัวของตัวจิตเนี่ย มันเกิดดับตามที่พุทธเจ้าท่านสอนจริงๆ เกิดดับตลอดวันตลอดคืนนะครับ และถ้าศึกษาลงลึกไปอีกนะครับ ในเรื่องของอริยสัจสี่เนี่ย ท่านให้ดูเรื่องของตัวขันธ์ห้า ขันธ์ห้านี่ก็ เป็นส่วนประกอบของคนนะครับ มีอะไรบ้าง มีตัวตัวจิตใจนะครับ ร่างกายคือตัวเรานี่แหละนะครับ แล้วก็ความรู้สึก นึกคิด ความรู้สึกก็คือความรู้สึกสุข รู้สึกทุกข์ รู้สึกเฉยๆใช่ครับ อันนี้เวทนานะครับ ตัวความทรงจำหรือตัวสัญญานะครับ สัญญาขันธ์เนาะ ตัวความคิดจินตนาการ อันนี้ตัวสังขารขันธ์ อันเนี้ยจริงๆแล้วไอ้ตัวจิตใจหรือวิญญาณเนี่ยกับร่างกายความรู้สึกนึกคิดตัวห้าขันธ์นี้นะครับ มันก็ไม่ใช่ของเรานะครับ อืม อันเนี้ย พุทธศาสตร์เป็นศาสนาเดียวที่ที่บอกว่าตัวจิตหรือตัววิญญาณเนี่ยไม่ใช่ของเรา ศาสนาอื่นจะบอกว่าตัวจิตเป็นนิรันดร์วิญญาณเป็นนิรันดร์ คือเป็นอมตะใช่ไหมครับ แต่พุทธศาสตร์ของเราจะเป็นศาสนาเดียวในโลกนะที่บอกว่าตัวจิตหรือตัววิญญาณเนี่ยไม่ใช่ของเรา เออไม่ใช่ของเรานะ แล้วแล้วอะไรคือเรา เอออะไรคือเรา พุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกคือเรา ผูกกับอะไรล่ะไอ้สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยหรือว่า วงเล็บว่าตัวความว่างตัวนั้นเนี่ย ว่างก็ไม่ใช่ว่างเปล่านะครับ ไอ้ตัวสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกผูกกับอะไรผูกกับขันธ์ห้าโดยผูกกับตัววิญญาณขันธ์ก่อนตัวจิตก่อนนะครับแล้วไปเวียนตั้งในร่างกายความรู้สึกนึกคิด เอออันเนี้ยถ้าเราเข้าใจว่าเราเรามายึดขันธ์ห้านะครับ อันเนี้ยเราจะนั่งสมาธิได้ง่ายมากเลย ปัญหาใหญ่ของชาวพุทธที่นั่งสมาธิไม่ได้ เพราะไม่รู้ว่า ฐานของจิตที่มีอยู่สี่ฐานเนี่ยร่างกายความรู้สึกนึกคิดเนี่ย มันเป็นฐานที่ตั้งของจิตแต่คนนั่งสมาธิ ในปัจจุบันไม่รู้ อืมแล้วจะนั่งยังไง นั่ง นั่งให้มันว่างๆเปล่าๆ โหวงเหวง <laughs> มันก็จะไม่มีประโยชน์เนาะแต่ถ้าเราเข้าใจว่าการนั่งสมาธิเนี่ยก็คือการเอาจิต มาตั้งที่ฐานกาย ที่เรียกว่ากายคตาสติหรือมา จดจ่ออยู่ที่อารมณ์ลมหายใจนะครับ หรืออานาปานสตินะครับฐานของฐานของตัวจิตที่ควรจะเอามาตั้งเนี่ย ที่ผู้เจ้าท่านแนะนำนะก็คือลมหายใจหรือ หรือตัวตัวตัวกายจริงๆแล้วกายเนื้อกับกายลมหายใจมันเป็นตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็เป็นฐานที่ จิตควรจะมาตั้งที่สุดก็คือฐานกาย นะครับ อืม เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งเอาจิตมาตั้งที่ฐานกายเนี่ยเราจะเห็นการเกิดดับของจิตอันนี้ภูมิธรรมโสดาบันนะ การเห็นการเกิดดับของจิตในขันธ์ทั้งสี่เนี่ย มันจะเป็นมันจะเป็นภูมิธรรมโสดาบันคือเกิดอีกเจ็ดชาติไม่เกินแล้วก็จะเข้ากระแสนิพพานไปเลย สาเหตุที่เราทำไมต้องตั้งเอาจิตมาตั้งอยู่ที่ฐานกาย มันจะเห็นจิตเกิดดับยังไงใช่ไหมครับ คือฐานของจิตเนี่ยจะมีร่างกายความรู้สึกนึกคิด ถ้าเราเอาจิตมาตั้งที่ฐานกายหรือมาอยู่ที่ลมหายใจกายเนื้อกายลมเหมือนกันใช่ไหมครับเวลามัน มันหนีไปคิดไปนึกไปรู้สึกเนี่ยเราจะเห็นว่ามันหนีไปละมันดับจากฐานกาย จิตไปเกิดหรือไปตั้งที่ความรู้สึกนึกคิดอันเนี้ยเราจะเห็นเราจะเห็นว่ามันเกิดมันมันดับแล้วไปเกิด แล้วพอพอมันมันเพลินมันเพลิน ไปในความรู้สึกนึกคิด ตัวจิตตัวเนี้ยเราก็รู้ว่าเอ้ยมันมันหลงไปแล้วใช่ไหมครับเราก็ดึงมันกลับมาที่ฐานกาย เอออันเนี้ยเราก็จะเห็นเกิดดับอีกครั้งหนึ่งก็คือดับจากฐานความรู้สึกนึกคิด จิตที่เราดึงกลับมาอยู่ที่ฐานกายมันก็จะมาเกิดที่ฐานกายหรือเกิดที่ลมหายใจอันเนี้ย ถ้าเรา นั่งสมาธิ แล้วเราเห็นจิตเกิดดับนะครับอันเนี้ยคือจากสมถะก็จะขึ้นเป็นวิปัสสนา อันเนี้ยเป็น เป็นสิ่งที่ชาวพุทธ ต้องต้องทำนะ ต้องทำ คือเอาการนั่งสมาธิเนี่ยเพื่อให้เห็นจิตเกิดดับเออมันเลื่อนจากปุถุชนเป็น เป็นอริยภูมิไปเลย ก็คือกลายเป็น ภูมิธรรมโสดาบันไปเลย อืม ส่วนหนึ่งที่ตอนนี้เรานั่งสมาธิแล้วเราก็ เราก็นั่งเราก็ไม่รู้ว่ามัน มีประโยชน์อะไร นั่งเพื่ออะไร บางคนไม่รู้นะชาวพุทธเราไม่รู้ว่านั่งเพื่ออะไรนั่งสมาธิเพื่ออะไร แล้วทำไมนั่งสมาธิแล้ว มันก็สงบได้ชั่วครั้งชั่วคราว อืม แล้วลืมตาขึ้นมาก็ฟุ้งซ่าน เออ ทุกคนเป็นอย่างนั้นไหม ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราไม่รู้ว่าฐานของจิตมีอะไรบ้าง เออ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้อะไรจากการนั่งสมาธิ แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ย ในมรรคมีองค์แปดนะครับ เอ่อ หนทางแห่งการพ้นทุกข์แปดองค์นะครับ ย่อมาเหลือแค่สององค์นะ ก็คือสมถะ กับวิปัสสนา สมถะก็คือสมาธินะครับ วิปัสสนาก็คือการที่เราเห็นจิตเกิดดับในขันธ์ทั้งสี่ อันนี้เรียกว่าเรียกเรียกวิปัสสนา เออ ซึ่ง ถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วเรา อ่า พุทธเจ้าท่านบอกว่า ถ้าเกิดว่าเราเห็นจิตเกิดดับในขันธ์ทั้งสี่ เพียงแค่นี้ เอ่อ เห็นไปเรื่อยๆ จนกว่าที่แต่ที่เราจะร่างกายแตกทำลาย แค่นี้ก็เหลือเฟือเพียงพอต่อ การที่จะบรรลุธรรมเข้าสู่กระแสนิพพานนะ เออ มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องที่บอกโอ้แค่นี้เองเหรอ ก็ จริงๆก็มีแค่นี้เองนะครับ เออ ถ้าเราเอาจิตรู้ลมหายใจเนืองๆ สังเกตการเกิดดับของจิตใน เอ่อ ร่างกายความรู้สึกนึกคิด อันเนี้ย ก็เพียงพอต่อการหลุดพ้นออกจากวัฏสงสารแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าการเห็นการเกิดดับใน ใน ในขันธ์ทั้งสี่ มันทำให้เราเห็นสัจจะหรือความจริงว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เออ อันเนี้ยเป็นส่วน เป็นส่วน เนื้อแท้ของพุทธศาสตร์นะครับ เป็นส่วนแห่งการตื่นรู้ การเข้าใจสัจธรรม การเข้าใจ อริยสัจ สัจจะแห่งอริยะ สี่ เอ่อ อริยะ เอ่อ อริยสัจสี่นะครับ อืม ก็ อันเนี้ยเป็น เป็นหัวใจเลย ถ้าเราเห็นจิตเกิดดับเนี่ย เราเข้าใจเข้าถึง เข้าถึงสัจจะความจริงแห่งอริยะแล้ว อืม ก็เพียงแค่เรา มีสติรู้ลมหายใจเนืองๆตลอดวัน อันเนี้ยเพียงพอ มัน มันง่ายแค่นี้จริงๆนะครับ เออ ถ้าเข้าใจนะ สิ่งสำคัญคือต้อง ต้องฟัง คำสอนที่เป็น เป็น เป็นพุทธพจน์ล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ ถ้าไปฟังคำสอนอื่นที่ปน หลวงปู่หลวงพ่อ มันก็ มันก็จะไม่ได้ ไม่ได้คำสอนที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สิ่งสำคัญคือตอนนี้ อ่า พุทธวจนะ หรือพุทธพจน์ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีอยู่ในมือถือของทุกคน เออ ท่านรู้ไหม เออ เป็นทั้งแบบ ออดิโอ แบบ เอ่อ เปิดฟัง เป็นทั้งแบบวิดีโอ มี มีรูปด้วย คือตอนนี้มัน มันมีพร้อมทุกอย่างนะครับ ถ้า ถ้าสนใจนะครับ ก็พิมพ์คำว่าพุทธวจนะลงไปในมือถือของทุกท่านเลย แล้วทุกท่านจะ จะเข้าถึง คำสอนของพุทธเจ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สำคัญมากนะครับ มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องเร่งด่วนนะ การเข้าถึงอริยสัจสี่การเข้าใจการทำอริยสัจเอ่ออริยสัจสี่ให้แจ้งเนี่ย มันเป็นเรื่องเร่งด่วนนะพุทธเจ้าตรัสว่าเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยสิ่งสำคัญเร่งด่วนที่สุดคือต้องมาเข้าใจอริยสัจสี่ ต้องมาเห็นจิตเกิดดับ ในขันธ์ทั้งสี่ เห็นอย่าง เห็นอย่างชัดเจน เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราชาวพุทธ ต้องทำอย่างเร่งด่วน เร่งด่วนขนาดถ้าเกิดว่าไฟไหม้ไฟไหม้ผมบนศีรษะ ให้เลือกระหว่างดับไฟกับมาเรียนรู้อริยสัจสี่พุทธเจ้าบอกว่าให้ไฟไหม้ผมบนศีรษะไปเลยเราต้องรีบมาเรียนรู้ก่อนปล่อยให้มัน ไหม้จนเหลือแต่ เหลือแต่ เหลือแต่ เหลือแต่อะไรอ่ะ ไม่ต้องเหลืออะไรเลย <laughs> ต้องรีบเรียนรู้ก่อนนะครับเพราะว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันยากมากนะตะวันตกในศาสตร์พวกจุลจิตกับจักรวาลพวกกฎแรงดึงดูดเขาเป็นในเรื่องสมถะฤทธิ์ทางสมาธิ ไอ้เรื่องของสายเสกต่างๆเนี่ย ว่าคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเนี่ยอันนี้เป็นเป็นอำนาจสมาธินะครับ ฤทธิ์ทางใจต่างๆเนี่ย มันมาจากมันมาจากพุทธศาสตร์นะแต่มา ครึ่งครึ่งกลางๆเออสมถะกับวิปัสสนาเราต้องเราต้องมีคู่กันใช่ไหมครับ เอาตัวสมถะหรือสมาธิเนี่ยเพื่อไปสู่การเห็นจิตเกิดดับ การเห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ของเวลาจิตมันไปเวียนตั้งอยู่ใน สี่ขันธ์ร่างกายความรู้สึกนึกคิดอันเนี้ย ทางสายกฎแรงดึงดูด ไม่สนใจเรื่องของวิปัสสนาสนใจแต่ ฤทธิ์ ของสมาธิหรือตัวสมถะ เออ ถามว่ามันจริงไหม มันเป็นความจริงนะ การคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองจริงๆแล้วในฤทธิ์ของสมาธิเนี่ยถ้าใครถ้าใครทำสมาธิ ก็จะได้ฤทธิ์นะ ฤทธิ์ก็คือตัวอิทธิฤทธิ์นะครับ ฤทธิ์ทางใจ ไอ้เรื่องของคิดคิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่มันมีมาตั้งแต่พุทธกาลแล้วนะ เออ มันเป็นไปได้มากกว่านั้นอีก เออ รู้อนาคตรู้อดีต รู้จิตใจของ คู่สนทนาเหาะเหินในอากาศดำดินเหินฟ้าได้หมดเลยอันเนี้ยเป็นฤทธิ์ของสมาธิ เออ นะครับอันเนี้ยทางตะวันตกตอนนี้กำลัง กำลัง นิยมมากในเรื่องของสมาธิเนาะ แต่ก็แต่ก็ ต้องเป็นสมาธิวิถีพุทธนะครับ เออจะได้ไม่ต้องไม่ต้อง เอ่อ กลับมาเวียนว่ายตายเกิดเนาะแต่ถ้าเป็น เป็นเรื่องของ คือบางคนก็ไปเน้นเรื่องของสมาธิที่ ที่ให้ผลทางด้านทางด้านฤทธิ์ทางใจ มันก็ มันก็จะสุขสบายนะแต่ว่า ในชาติภพที่เป็นมนุษย์เนี่ยที่มันสั้นมาก มันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ คือเขาจะมีทางตะวันตกเขาจะมีความรู้สึกว่าการกลับชาติมาเกิดมันง่าย การกลับมาเป็นคนมันง่าย แต่ในพุทธศาสตร์เราพุทธเจ้าสอนว่าโอ้อย่าคิดอย่างนั้นนะการกลับมาเป็นคนเนี่ยมันยากมาก อืมถ้าไม่ได้ ภูมิธรรมโสดาบันนะครับ แทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับเต่าตาบอด ร้อยปี โผล่ขึ้นมาจากน้ำอ่ะ น้ำท่วมโลกนะ ร้อยปีโผล่ขึ้นมาจากน้ำ เอาจมูกแยงเข้าไปในรูแอกไม้ไผ่ อันเนี้ยโอกาสการเกิดเป็นคน มัน มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราเกิดมาเป็นคนแล้วนะเราต้องใช้ให้มีประโยชน์สูงสุดนะครับอย่า อย่าปล่อยโอกาสนะครับ อืมก็ จริงๆอยากอยากบอกว่าเรื่องของ เอ่อกฎแรงดึงดูดต่างๆเนี่ยมันก็มาจากพุทธศาสตร์ เรื่องของคิดอะไร แล้วได้สิ่งนั้นคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง คิดคู่ครองก็ได้คู่ครอง เออแล้วแล้วยังไง อืม ตายไปแล้วงานนี้ถ้าถ้าไม่ศึกษาอริยสัจสี่ ไม่ทำสมาธิเพื่อวิปัสสนา งานนี้ เกิดใหม่ถ้ามันไม่ใช่คนละมันเป็นลูกหมาลูกแมวทำยังไงนะงานนี้ก็ ก็ตัวใครตัวมันนะครับ <laughs> อืม โอกาสมันสูงมากที่จะเกิดเป็น เป็นสิ่งที่มันต่ำกว่าคนนะ อืม คือคน คนเขาเข้าใจผิดว่าการเกิดเป็นคนมันง่ายอันนี้ต้องเปลี่ยนความเปลี่ยนความเข้าใจใหม่ เพราะว่าพุทธเจ้าว่าการเกิดเป็นคนมันมันยากมาก ยากที่สุดนะครับ เราเกิดเป็นคนแล้วแสดงว่า ชาติก่อนทำบุญมาสุดสุดสุดจะอลังการนะได้เกิดเป็นคนนะครับเกิดแล้วก็ต้อง เอ่อคิดดีทำดีพูดดี คิดดีทำดีพูดดีก็คือ ก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นแหละนะครับ คือมรรคมีองค์แปดเนี่ยย่อเหลือสามคือศีลสมาธิปัญญา ย่อเหลือสองคือสมถวิปัสสนาย่อเหลือหนึ่งคือกายคตาสติ อืม หลายคนว่าอ้าวแล้วมรรคมีองค์แปดมีอะไรบ้างล่ะก็มี รู้ถูกต้องนะครับรู้อะไรรู้อริยสัจสี่ คิดถูกต้องคิดอะไรคิดละกามคิดละพยาบาทคิดละบิดเบียนนะครับ พูดถูกต้องอันนี้เข้าเข้าศีลแล้วนะครับสองข้อแรกเป็นปัญญาเนาะสามข้อถัดมาเป็นศีลนะครับพูดถูกต้องทำถูกต้องอันนี้ศีลสามข้อแรกนะครับ อาชีพถูกต้อง นะครับเออ อาชีพถูกต้องนะ เราชาวพุทธพระเจ้าท่าน ไม่ได้บอกว่าเอ่อ อะไรอะทำอะไรก็ได้นะครับต้องเป็นที่อาชีพถูกต้องนะแล้วก็ไม่ได้ห้ามให้พวกเราร่ำรวยนะครับ เออทำเหตุปัจจัยให้ร่ำรวยก็ร่ำรวยได้นะไอ้สายเสกเนี่ยท่านไม่ได้ปฏิเสธนะแล้วมันก็เป็นจริงด้วย คือถ้าเราจับ เราจับทั้งทั้งสายเสกของทางตะวันตกนะ มาคู่กับ เอ่อวิถีพุทธนะเราจะ เขาเรียกอะไรอ่ะมีชีวิตอย่างมั่งคั่งแล้วก็จากไปเข้าสู่กระแสนิพพานไปเลย ไม่ดีกว่าเหรอจริงไหมครับ แล้วก็มรรคองค์ที่หกก็คือเพียรถูกต้องนะครับ เพียรก็คือ ละละอกุศลเร่งสร้างกุศล นะครับ แล้วก็มรรคองค์ที่เจ็ดคือสติถูกต้องนะครับมรรคองค์ที่แปดก็คือสมาธิถูกต้องอันเนี้ยนะครับย่อเหลือสามก็คือศีลสมาธิปัญญา ย่อเหลือสองคือสมถะกับวิปัสสนานะครับสมถะคือสมาธิแหละนะครับ ย่อเหลือหนึ่งก็คืออานาปานสติหรือกายคตาสติเออเพราะฉะนั้นง่ายที่สุดเลยก็คือ มีสติรู้ลมหายใจเนืองๆตลอดวันอันเนี้ยมรรคมีองค์แปดสมบูรณ์ อืม นะครับ ก็เราจะมาเจอกัน ทุกประมาณช่วงห้าโมงเย็นนะครับทุกวันถ้าสนใจเนื้อหาทางด้าน วิทยาศาสตร์กับพุทธศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์ถามพุทธธรรมตอบนะครับ ก็เรามาเจอกันอย่าลืม subscribe เอาไว้นะครับแล้วก็เจอกันทุกวันประมาณห้าโมงเย็นก็ขอบคุณนะครับที่มาฟังกันนะครับก็ขอบคุณมากแล้วเจอกันทุกวันครับบ๊ายบาย